พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานโฉนดที่ดินที่คลองหกจังหวัดปทุมธานีจำนวนสามร้อยไร่สำหรับสร้างสวนสัตว์แห่งใหม่ระดับภูมิภาคอาเซียนทันสมัยตามมาตรฐานสวนสัตว์คุณภาพระดับสากล เป็นห้องเรียนธรรมชาติที่เป็นศูนย์เรียนรู้แห่งใหม่ของประเทศไทย ซึ่งถูกออกแบบให้เป็น Smart Green Zoo สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ ทรงต้องการให้สวนสัตว์แห่งใหม่นี้เป็นศูนย์รวมความสุขของทุกชีวิต จากพื้นที่ที่น้ำเคยหลากถึงด้วยพระราชยานทัศน์ในการพัฒนาด้วยอัตลักษณ์ใหม่รูปแบบเกาะนิเวศที่ทุกชีวิตจะอยู่ร่วมกันอย่างเกื้อกูล พื้นที่สามร้อยไร่ได้แบ่งออกเป็นห้าส่วน พื้นที่เข้าถึงง่ายเป็นสวนสาธารณะพื้นที่ถอยร่นเป็นสวนเปลี่ยนถ่ายก่อนเข้าโครงการพื้นที่ขนาดใหญ่และถูกรบกวนน้อยที่สุดเป็นส่วนจัดแสดงสัตว์พื้นที่ส่วนต่อขยายเป็นการรองรับโครงการในอนาคตและพื้นที่ป้องกันน้ำท่วมรอบโครงการทุกส่วนคือความเป็นอยู่ที่ดีของสัตว์ทุกชีวิตได้เข้าใกล้ชิดสัมผัสชีวิตกันมากขึ้น ความสุขบนอัตลักษณ์ชีวนิเวศจะกลับคืนมาด้วยความภาคภูมิใจของคนไทยบนทุ่งน้ำใหญ่แห่งเดียวในโลกณจังหวัดปทุมธานีพระราชยานทัศน์อันลึกซึ้งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของปวงชนชาวไทย